คุณจอย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู่คู่สู่คนนะครับมื้อนี้มาพ้อกันแล้วครับ ช่องฮ่องป่ง Channel ครับมื้อนี้มาครับยายหลอนครับพี่น้องนะครับผู้ใดมาถาดบักไงหนึ่งมื้อนี้จัดหนักจัดเต็มเลยพี่น้องตำซั่วทะเลเดือดเพิ่นว่า
<laughs>
พี่น้องมี
ตำซั่วทะเลเดือด
กุ้งแต่ว่าสุกเนาะเฮาลวกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
แม่น สุกสุยาง
มีกุ้งพี่น้อง กุ้ง หนวดหมึกนะครับ แล้วก็มีปูพร้อมปูเด้นะพี่น้องเด้อ ปูพร้อมนะปูใส่นำกันนั่นแหละพี่น้องแล้วก็หอยนะแม่มีหอยนำเด้ มีใส่ละหอยนี่พี่น้อง เอาแม่กินเลยกินเลยครับผม มีหอยพี่น้องหอยแครงหอยแครงพี่น้อง
มาพี่น้อง กินนำกันแซ่บๆ
มีผักกรอบๆมานี่มีผักกรอบๆแล้วมีทานตะวันพร้อมมานี่
แม่น มีกุ้งมีหอย
มีหอด สตอผมด้วยนี่เอาสตอ
มามาพี่น้อง ของมักพี่น้อง
พาพี่น้องพายายหลอนมาลงทะเลกันมาเนี่ย
มามากินเสร็จกินนำกันแซ่บๆ
แนวกรอบๆสดก่อนเด้อมันเด้อ นี่น้ำมันอยู่นี่ตัวนี้แม่
กูชวนแล้วมือรู้อยู่เลย
เอาลุยเลยแม่บ่เป็นหยังนะใส่มือโลด
นี่โปรดค่ะ สุดยอดก็ใบอ่อน
แซ่บของแท้เลยบัดนี้มาพี่น้องมาจวดๆนำกันครับ
เพราะว่า ไผนอตับเนาะคือเฮ็ดแซ่บ
ฝีมือบ่
ฝีมือแท้ตำว่า
<laughs>
ตำฝีมือขนาดเลย พู้นน่ะ
กุ้งพี่น้อง กุ้งสุกเลยเด้อ
ตำหยังเกาะ
ตำซั่วทะเลเดือด
ตำซั่วทะเลเดือด
ลองใส่ก่อน วางก่อน กุ้งใหญ่ นัวดีป่ะ พอดีป่ะ ใส่มือเลยพี่น้องเด้อ ว่ากันถาดบางใหญ่หนึ่ง กินพอได้ใหญ่ ปูอยู่ใต้อยู่ตัวพี่น้อง ยังวะยุ่ง
มันเป็นชื่อผมพี่น้อง
ฝนตกเช้าไหม
ฝนก็สิตกอีกล่ะ ตกเช้าแล้วก็ตกอีก
แซ่บเนาะ
แซ่บจังหวะ เผ็ดมันก็จะมัก
กินได้บ่ล่ะเผ็ด
ได้
แต่บ่เผ็ดหลายดอกพี่น้องใส่พริกไปกำหนึ่งนี่แหละ
ครึ่งกิโลละสิ บ่เผ็ดหลายที่ครึ่งกิโล
มา ให้ยายกินน้ำ นี่แม่เด้อ ลูกผักกรอบๆนี่เลย
มันก็จะได้คันบ่อาจจนสุดลิ้นมันก็บ่
ยัง
มันจ่อย
แซ่บของแท้ ปู
แซ่บอีหลีพี่น้อง
ปูบ้านหวาน
กินจังบ่ขีดกันเบื้องซ้ายบ่ทันนะพี่น้อง ตายแล้ว
เผาอะไรเอาเบื้องขวาแล้ว
สดคักๆเด้พี่น้องคำโตเด้
ใส่มือรวด
อิหยังเนี่ยหนวดปลาหมึก จังได๋ก็ได้ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง
ไม่ยัง
อย่าว่าล่วงละ
เนาะใส่มือรถแม่ ข้าวปุ้นก็ เส้นงามๆพี่น้อง เส้นงาม น่ะ
บ่วงหลุดมือพี่น้อง
บ่วงมันตายบ่ บ่วงมันโดดหนีบ่
บ่วงมันเต้น
มันเสือ
โอเค
ไหวจริงๆ มันแล้วไปโจรมันกระดิดเนาะ หน่อไม้เนาะ ได้ สตอพร้อม
มันเห็นของกิน แซ่บเป็นตาอยากเผ็ดๆมันโลด จำผูกจำพีอยู่
แซ่บอีหลีไปรอบนี้เนาะ มันครบรสนะ มันครบเซตมัน ทุบเอาเลย
ปูเพิ่งแน่พี่น้อง ปูกระชุกต้มดีๆ
เนาะหนวดมันก็งามๆ งามเด้อ หนวดมันงาม กุ้ง
โอ้มันคือเนื้อหลายเถอะ นั่นกินแต่เนื้อมันพี่น้อง
พี่เตอร์หอยแครงบ่ใหญ่ปานใดเนาะน้อยๆพี่น้อง
แม่นอยู่
รอบนี้หอยแครงน้อยๆ ปูแม่
ไข่หอยแครง ปู
ตักเอาเลย ยำหอยแครง
โอ้ ดังจุดแล้วบ่
ดังกวดแล้วพี่น้อง เกือบมุนหอยแครง <laughs> มุนแล้วแขวก็สิมุนบ่จ๊ะ
แขวที่สิมุน
กุ้งใหญ่ กินกุ้งหลายๆ
ว่าจะกุ้งหลายและปูนี่ก็มีแต่เนื้อเด้
นี่น้ำใหม่บ่พี่น้อง แซ่บบ่แม่
ครับ แซ่บแบบบ่ปากบ่ติงหรอกนะ แซ่บอีหลีพี่น้อง
บรรยากาศดีพี่น้องฝนตกเข้าไปไหมเนี่ยครึ้ม แซ่บ
ฝีมือแน่นอนถือว่า ครับ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเนาะ ท้องมือท้องตีนพี่น้อง แซ่บอีหลี
หอยแครงลองด้วยมาหอยแครง
ดู
พอดีกินเลย เส้นเริ่มมุ่นแล้วพี่น้อง อยู่ใต้
มันอืดเนาะ
มันแล้วมันอยู่ใต้
ปลาหมึกก็ได้ ปูนี่แน่นอน
เนี่ยแซ่บดีพี่น้อง นี่
บ่เพิ่นจักเทื่อกับปูใหญ่เหรอ
ไอ้ว่าไม่โตเนี่ย
พ่อไม่ใช่เนื้อมัน กินค่ะ
นี่ตัวหนึ่ง นี่ทำไมไอ้
ผักกรอบๆแซ่บครับ
บรรยากาศมันได้มันแซ่บเนาะ
ฝนตกเท่าไอ้ไม้พี่น้องจะครึ้มได้จังหน่อย
นั่นน่ะ ลุยมันลุยเลย ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อลุยอยู่เลย มันเป็นละ นัวนัว เนาะ
แซ่บ แซ่บค่ะ มันคือหางแมงงอด
ยังหายังก็ หาไม่งอดว่ะ
หางแมงงอด
<laughs> ได้นะ หาแสดงว่าบอกเลย อืม ยืนมายืนต่อ
อืม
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 เอาเบิดเนี่ย อิ่มเลยเนาะ
เดี๋ยวก็พับพี่น้องเอ้ย
โอ้กุ้งใหญ่ร้อนเนี่ย กุ้งยังนี่พี่กุ้งยังกลางไหมโอ้ กุ้งยังกลางพี่น้องต้องกุ้งทั้งหอยมา เอาเลยเลยแม่เอาเลยเอากุ้งเอากุ้ง
ปูกับปูได้ปูแซ่บหลาย กุ้งก็แซ่บหอยปูก็แซ่บ จื่อไว้ตำนี่แซ่บหลาย
แซ่บบ่มัน
ซื้อไว้ยังไง
ตำทะเลเดือดตำซั่วทะเลเดือด
โอ้ตำซั่วทะเลเดือด โอ้ย ผ้าเศร้า บ่เศร้าจักเทื่อไว้มันก็
<laughs>
ท้องมันอิ่มแล้วแต่ว่าปากมันยังอยาก
แซ่บ อิ่มเลย ก็จะอิ่มเลย
นักก่อนพี่น้อง เฮ็ดทันเฮ็ดได้
เนี่ยปลาที่ข้างไม่ออก
แซ่บขนาดพี่น้อง
แซ่บไหมแม่
แซ่บ แซ่บหลาย
เอาครับก็
ชุดได้กับบ่ทอ
คลิปนี้ เอาซ้ำหนึ่งก่อนนะพี่น้องเนาะก็ได้ ตำซั่วทะเลเดือดพี่น้อง กุ้งหอยปูปลาครบเซตเลย สี่สหายพี่น้องมีปลาหมึก นะครับปลาหมึก แล้วกุ้ง
หอย
หอยแครงกับปูนะครับปูเบิดเป็นตัวหนึ่ง ตัวนี้โอ้ยังอยู่พี่น้อง
หานมดิน
ที่ยังอยู่เนี่ยได้ไปกินเล่นต่อแล้วพี่น้องเด้อบนว่าอิ่มเนี่ยอิ่มอยู่ดอกแต่ว่าสิไปกินเล่นต่ออยู่มันแซ่บนะครับพี่น้องแล้วก็ใส่สตอใส่หน่อไม้นะหมู
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
แซ่บอีหลี เอากะทั้งแซ่บทั้งเผ็ดเว้ย ขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้ฮ่องป่งกับยายหลอนเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องรับชมนะครับเนาะพ้อกันคู่มื้อพี่น้องนะครับพี่น้องอยากกินหยังก็อยากให้ หยังให้เบิ่งก็ ทักทายมาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
แม่น
ตัวใดเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ดให้กินพี่น้อง <laughs> นะครับเอากะ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ
ปราศจากโรคภัยทั้งหลาย
ครับผมปราศจากโรคภัยทั้งหลายคือยายหลอนว่านะครับเนาะเอาแค่นี้เนาะแม่เนาะเอาซ้ำก่อนพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ